ผัดผักกาดขาวค่ะวันนี้ ใส่หมูสับใส่เห็ดหอม กระทะเล็กผัดบ่ได้เพราะผัดเยอะมื้อนี้ เห็ดหอมแห้ง บางบ้านก็ผัดใส่เห็ดบางบ้านก็ผัดใส่หมูสับซื่อๆก็มีเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเฮาผัดใส่เห็ดหอมนี่มันหอม ผัดเยอะก็กินผักเยอะ ชอบหอยนางรม ยามมื้อแลงจะว่าเสียงรถจะว่าเสียงนกค่ะเจียวจ้าวเจียวจ้าวค่ะ พู้น เสียงเทิงหลังคาก็พ้องนกนกหลายหลาย ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดหอมหมูหมูสับค่ะ อร่อยอร่อยอีกหนึ่งเมนู กาดขาวต้องผัดแบบกรอบๆค่ะผัดผัดสุกโดนหลายก็สุกค่ะเพราะว่า เรียบร้อยค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่หมูสับใส่เห็ดหอม ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่รสดีไปนิดนึงอร่อยอร่อยค่ะ อีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะตอนเย็นเนาะค่ะ แซ่บๆนำกันใครอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเอาเนาะค่ะ อาหารชีวิตประจำวันของคนทุ่งกุลาพลัดถิ่น แซ่บๆนำกันอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆสไตล์คนบ้านๆนี่ล่ะค่ะบ่ได้พิถีพิถันอิหยังมากมาย ใช้ชีวิตง่ายๆชีวิตประจำวันของเราเนาะค่ะ เมนูก็ธรรมดาธรรมดานี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็แซ่บคือกันเด้อค่ะแม้นสิเป็นธรรมดาก็ได้ น่ากินน่าอร่อยบ่ค่ะหอมเห็ดหอมค่ะ ผัดกระเทียมเจียวให้มันเหลืองเอาเห็ดหอมลงไปคั่วให้มันหอมๆแล้วก็เอาหมูสับลง ผักกาดขาวลงแล้วก็เติมรสเข้าไปค่ะแค่นี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูสุดยอดอีกเมนูหนึ่งแล้วค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ชีวิตบ้านๆของเฮาเนาะก็คนธรรมดาธรรมดานี่ค่ะ อาหารก็ธรรมดาธรรมดานี่ล่ะค่ะบ่ได้เลิศหรูอิหยัง ง่ายๆกินแซ่บๆแบบชาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ผักก็ผักพื้นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเอามาผัดกินได้เนาะค่ะบ่ได้พิถีพิถันอิหยังเนาะค่ะ เห็ดหอมก็มีขายอยู่ทั่วตลาดล่ะค่ะ หมูก็มีทั่วตลาดค่ะหม้องใดก็มีเฮามาเฮ็ดกินเนาะค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ